มื้อนี้สิมาจัดแต่งทรงพุ่มถั่วฝักยาวแบบไร้ค้าง แบบสวยงามจั่งซี้ให้พี่น้องเบิ่งค่ะ สภาพก่อนหน้านี้บ่ได้เป็นแบบนี้เด้อจ้ะพี่น้อง หลังจากที่เพิ่นโดนลมแล้วก็โดนพายุแล้วก็หนักหน่วย สภาพเป็นแบบนี้เลยจ้ะพี่น้อง โดนทั้งฝนทั้งพายุนะคะ แล้วก็หนักลูก ทำให้ต้นล้มระเนระนาดไปแบบนี้เลย มื้อนี้ก็จะมาจัดทรงพุ่มให้เพิ่นเด้อจ้ะพี่น้อง อุปกรณ์ที่เราต้องใช้ก็คือไม้ค้ำนะคะ ไม้หยังก็ได้เด้อจ้ะ ไม้อะไรก็ได้ที่ใช้ค้ำยันต้น หรือว่าพยุงต้นให้อยู่นะคะ แล้วก็จะมีเชือกฟางนำนะคะ มีเชือกฟางเอาไว้สำหรับผูกเกี่ยวต้นให้ยึดกับไม้พยุงนะคะ ไม้ที่ใช้พยุงนะคะ ไม่ใช่ไม้พยุง ไม้ที่พี่น้องเห็นอีหล่าใช้กิ่งของมัมเบอรี่นะคะ ที่เฮาตัดแต่งออกเอามาเฮ็ดเป็นไม้ยึดให้กับต้นถั่ว เสร็จไปแล้วหนึ่งต้นจ้า สังเกตว่าถั่วรุ่นนี้เป็นรุ่นที่สองนะคะ ที่เฮาเก็บเกี่ยว กินได้ประมาณ 1 สัปดาห์แล้วจ้า ถั่วที่พี่น้องเห็นนี่ เป็นถั่วพุ่มฝักยาวแบบไร้ค้างเด้อจ้า เป็นพันธุ์สีขาว ที่ปลูกไว้ถ้ากิน ตอนนี้มีอยู่เจ็ดแปดกระถาง กินบ่เบิดเด้อจ้า สำหรับครัวเรือนหนึ่ง ลักษณะพิเศษของถั่วพุ่มแบบไร้ค้างก็คือบ่ต้องยุ่งต้องยากหาไม้หาค้าง แล้วก็ใช้พื้นที่ประหยัดจ้า สำหรับการค้ำยันต้นถั่วพุ่มฝักยาวก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วจ้า ลำดับต่อไปอีหล่าก็สิตัดแต่งกิ่งนะคะ ตัดแต่งใบออกบ่ให้รกเกินไปนะคะ เพื่อที่จะแสงส่องเข้าลำต้นได้ดี บ่เฮ็ดให้เกิดเชื้อโรคเชื้อรานะคะ ตัดแต่งทรงพุ่มให้เพิ่นสวยงาม เพราะว่าหลังจากที่เพิ่นได้นอนล้มนอนกองอยู่ประมาณ 1 สัปดาห์นะคะ หลายคนสอบถามเข้ามาว่าถั่วพันธุ์นี้เป็นถั่วที่เนื้อแข็งบ่ ถั่วพันธุ์นี้เป็นถั่วฝักยาวพันธุ์สีขาว ซึ่งแตกต่างจากถั่วซองเด้อจ้ะ ความกรอบอร่อยต้องยกให้ถั่วพันธุ์นี้เลยจ้ะ นอกจากจะอร่อยแล้วยังปลูกง่ายอีกด้วยจ้า บ่แม่นหน่วยสีเขียวเด้อจ้ะ แล้วก็เนื้อไม่แข็งนะคะ เนื้อกรอบ รสชาติหวาน ตำอร่อย กินสดก็อร่อยนะคะ หลังจากที่ตัดแต่งออกแล้วเรียบร้อย ก็จะประมาณนี้จ้ะ รับประกันเลยว่าถั่วอยู่นี่เป็นถั่วอินทรีย์แน่นอน 100% จ้ะพี่น้อง เพราะว่าจะมีหนอนมากิน ส่วนมากจะเป็นหนอนของผีเสื้อเด้อจ้ะ เป็นหนอนของผีเสื้อเพิ่นมาเจาะกินนะคะ ตัดแต่งทรงเรียบร้อยจ้า นี่เลยค่ะ ลักษณะหน่วยก็สิเป็นแบบนี้เลยค่ะ เหมือนถั่วฝักยาวทั่วไป แค่ไม่มีค้างเท่านั้นเองเด้อจ้ะพี่น้อง สะดวกสบายง่ายต่อการปลูกนะคะ สำหรับคนที่พื้นที่จำกัด อยู่ที่ห้อง อยู่ที่หอ หรือว่าอยู่คอนโด อยากปลูกผักกินเอง บอกเลยค่ะว่าถั่วตัวนี้ตอบโจทย์แฮง อยู่สวนนี่จะใช้กระถางขนาด 10 นิ้วปลูกก็ได้เด้อจ้ะ ตามภาพที่เห็น อันนี้กินมารุ่นที่สองแล้วค่ะ ถ้าจัดทรงแล้วก็จะสวยงามตามที่เห็นเลยจ้ะพี่น้อง ถ้าเราจะบ่ตัดแต่งทรงก็จะเฮ็ดให้หน่วยเพิ่นกองอยู่กับพื้น เฮ็ดให้ฝักของเพิ่นงอ เบิ่งแล้วบ่น่ารับประทาน ถ้าเราจัดแต่งทรงแล้วก็จะสวยงามประมาณนี้เลยจ้า สำหรับคลิปนี้ไปแล้วจ้า